ตัวข้าที่ได้การยอมรับให้เป็นจอมมารแต่ว่าไอเลออนกับน้องวาเลนไทน์ขออนุญาตกลับก่อน ส่วนที่เหลือก็ได้ปาร์ตี้กันนิดหน่อย นี่คือเนื้อวากิวซอยจุเจ้าค่ะ อร่อยโว้ย พี่เมือกก็ได้ให้ราฟาเอลวิเคราะห์ลอกสูตรอาหารมาทั้งหมดเลยมังกะจะไปเปิดภัตตาคารเลยนั่นน่ะ จากนั้นก็ได้กลับมาที่เทมเพสอย่างปลอดภัย ประชากรครึกครื้น พี่เมือกเดินกลับมา ทุกคนพร้อมใจกันต้อนรับกับพี่เมือกแม่งงมไก่ตาแตกแหกดากฮิปโปเลยไอเดียโบรเนี่ยดีใจใหญ่ว่าแต่ทำไมมึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะไอเบื้อท่านเหนื่อยมามากพอแล้วไปพักเถอะขอรับในท่านของข้าตัดมาที่คฤหาสน์ถ้าน้องเอาพุดดิ้งชาเขียวมาให้ข้าทำสุดฝีมือเลยอันนี้ของท่านเวลูโดล่าค่ะตามสัญญาข้าให้ท่านขอรับพี่เมือกก็งงว่าแล้วมึงไม่แดกไงพอดีข้าจ่ายค่าข้อมูลนะขอรับ ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้โว้ยอ๋อกูก็ว่าแล้วทำไมเดียโบมันรู้เรื่องการประชุมของจอมมารเจนมก็ได้ถามว่าภารกิจที่พี่เมืองให้ไปทำเป็นไงมั้งฮ่าฮ่าสบายบรือแต่ว่าทำไมเจ้ากลับมาจังหวะพอดีเป๊ะก็พี่เวลูดูล่าส่งซิกให้ข้ากลับมายังไงล่ะหางานเข้าแล้วกูมาพอให้ มึงจะไปไหนมังกรเวนยึดพุดดิ้งแม่งเลยแล้วก็งดขนมมาสักสามเดือนเอาไว้เข็ดแล้วการที่เจ้ามายืนเออระเหยอย่างนี้ที่ฟันมุดไม่เป็นไรแล้วหรอเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงขอรับทุกอย่างเป็นไปตามแผนก่อนอื่นต้องทำให้พวกมันกลับร่างเดิมก่อนเวทรักษาใช้ไม่ได้ผลเลยเจนมมันใช้ skill แบบไหนกันวะถึงได้แหกกฎ skill ฟื้นฟูได้ขนาดนี้เนี่ยต้องอัดเวทรักษาแบบหนักๆซะหน่อยแล้วถ้าฟื้นคืนชีพแล้วโว้ยช่วยให้ราชาข้ากลับสู่สภาพเดิมทีเจ้าคงรู้ใช่ไหมว่าการร้องขอสิ่งใดกับข้าย่อมต้องจ่ายค่าตอบแทนมันนั้นนึกขึ้นได้เลยไวหมอนี่เป็นถึงปีศาจเจ็ดสีบรรพการแห่งจุดเริ่มต้นนัวแห่งสีดำแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือตัวตนปีศาจที่แข็งแกร่งเหี้ยๆอย่างมันยอมรับใช้แม้ภายนอกจะดูไม่อันตรายอะไรแต่ข้ารู้ได้ทันทีเลยว่าอาณาจักรฟานมุดถึงคาวบรรลัยเข้าให้แล้วคนที่มึงควรกลัวคือเจนมนี่มากกว่าจะช่วยรับข้าเป็นบริวารด้วยเถอะขอรับจากนี้ไปข้าพร้อมถวายร่างกายและชีวิตเพราะงั้นโปรดเมตตาราชาข้าด้วยขอรับย่อมได้แต่ถ้าเจ้ายังปีกกล้าขาแข็งกับท่านริมูรุอีกอยู่ว่าแต่ราชาเลยข้าจะดับลมหายใจคนทั้งประเทศของเจ้าถ้าข้าอาร์คบิชอปแห่งศาสนาจักรน้อมรับบัญชาด้วยขอรับในฐานะที่ข้าเป็นราชาองค์สุดท้ายของอาณาจักรข้าขอให้สัตย์ว่าจะจงรักภักดีต่อท่านย่อมได้เมื่อเชื่อฟังกันแล้วก็มีสิ่งใดที่พวกเจ้าทำได้อีกด้วย unique skill ผู้ทำให้ล่วงหล่นทำให้ไม่สามารถมีใครทรยศข้าได้ท่านเดโบขอรับพวกมันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมมีปัญหาอะไรนี่งานกระจอกอย่างการช่วงชิงอาณาจักรรีบๆทำให้เสร็จแล้วกลับกันเถอะตัดมาที่พระราชวังพระราชาสภาพล่อแร่ไอ้พวกนี้งงเป็นกาตาแตกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกองทัพข้าคือลาเซนเองข้านั้นร่วมมือกับเหล่าวีรบุรุษหนีตายมาได้อย่างหวุดหวิดพวกแม่งก็โวยวายกันใหญ่ว่ามันเกิดเรื่องบ้านี้ขึ้นได้ยังไงไอราเซนก็ได้บอกว่าทุกๆคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยการต่อสู้กับกองทัพเราดันไปปลุกมังกรที่หลับไหลให้คืนชีพจึงทำให้กองทัพเราและปีศาจสาบสูญอย่างไร้ร่องรอยทันใดนั้นไอยมก็ได้เดินเข้ามาไอพวกชั้นต่ำเข้ามาได้ยังไงกันฮะใจเย็นก่อนท่านผมจิ๋มคนพวกนี้ช่วยชีวิตเราเอาไว้ไอบาทหลวงก็ได้เข้ามาอธิบายว่าระหว่างการสู้รบที่พวกเรากำลังได้เปรียบด้านกำลังพลแต่พวกปีศาจได้เปรียบด้านสมรภูมิก็เลยทำให้มังกรวายุคลั่งตื่นขึ้นพวกเราทำได้เพียงเตรียมใจตายเท่านั้นแต่ฉะนั้นเองมีชายลึกลับได้เข้ามาขวางเอาไว้ ท่านผู้นั้นคือผู้นำของเหล่าปีศาจท่านริมูรุเทมเพลสท่านนั้นเข้ามาเจรจากับเวลูโดล่าเหลือจะเชื่อการอาบอนุเวทที่เข้มข้นเหี้ยๆของเวลูโดล่าปีศาจส่วนใหญ่แทบจะสลายกลายเป็นฝุ่นผงเลยนั่นน่ะก็ท่านผู้นั้นเป็นถึงผู้ปกครองมหาพงไพจูรานั่นมันอ้างเองเออเองไม่ใช่ไงพี่เดียโบจ้องตาเขม็งเลยไอลาเซนแม่งหน้าซีดเหงื่อไหลเป็นลำธารเลยมึงนี่แกพูดอะไรออกมาขนาดผู้พิทักษ์แห่งมหาพงไพอย่างไดแอดก็ยังสวามิภักดิ์ต่อท่านผู้นั้นเลยการที่ตัวตนทรงพลังเหี้ยๆขนาดนั้นยอมเชื่อฟังถึงขนาดเจรจากับมังกรมารได้การที่พวกเราไปกระตุกหนวดเสือแบบนี้บรรลัยเหี้ยๆแล้วล่ะพวกเราสบายใจได้พวกเราตอนที่ข้าปราบออกลอดก็ได้ท่านพี่เมือกที่คอยช่วยเหลือท่านนั้นปรารถนาจะผูกไมตรีกับพวกมนุษย์แต่แต่ถ้างั้นแกก็เป็นตัวกลางในการต่อรองได้สินะก็จริงที่เมื่อก่อนใจดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นเพราะพวกมึงประกาศสงครามกับท่านยังไงล่ะแล้วไหนจะพวกพ้องที่ตายหาคาที่ไปอีกตอนนี้ท่านโกรธเหี้ยๆเลยล่ะพูดอะไรของแกไอ้เบื้อถ้ามันวางมาดทำเป็นเท่ขนาดนั้นการเป็นคนกลางก็ถือเป็นหน้าที่ของวีรบุรุษอย่างพวกแกไม่ใช่หรือไงพี่เดียโบลใกล้จะหมดความอดทนละไอ้พวกนี้หน้าซีดเป็นแมงกุจีหาขี้ไม่เจอเลยมึงไอ้ลุงผมจิ๋มนี่กระด่าเขาไม่เลิกไอ้ราเซนทนไม่ไหวแล้วเพราะถ้ามึงยังด่าอยู่งี้พวกกูตายหาคาที่แน่ๆแม่งก็เลยจัดเวทแช่แข็งใส่ลุงเขาไปทิ้งทุกๆคนฟังข้าคำพูดของท่านโยมมันเป็นความจริงพวกเราแพ้ราบคาบท่านราชาที่อาบอนุเวทมาก็สภาพอย่างที่เห็นนี่แน่อาณาจักรมหาอำนาจอย่างเราต้องยอมสยบต่อเราปีศาจงั้นหรือพวกเราทำอะไรไม่ได้แล้วนี่คงต้องยอมเชื่อฟังพวกมันกันซะหน่อยแล้วพี่เดียโบรก็ได้บอกว่าฉลาดมากพวกเองถ้างั้นข้าจะทำตามสัญญาช่วยปลดปล่อยราชาให้เองพวกทหารก็ได้มาล้อมเอาไว้นามของข้าคือเดียโบพ่อบ้านผู้จงรักภักดีของพี่เมือกนี่คือ potion ขั้นสูงของอาณาจักรเราหลังจากนั้นราชาก็ได้ฟื้นคืนชีพข้ามีสารมาจากท่านริมุรุถึงท่านขอน้อมรับพระบัญชาหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์ให้จัดการประชุมกระชับมิตรของสองอาณาจักรและมีตัวเลือกคือ หนึ่ง ให้ราชาสละบัลลังก์และสงบศึกและ สอง ยอมเป็นเมืองใต้บัญชาของอาณาจักรเราและ สาม ทำสงครามกันแบบเต็มระบบอีกหนึ่งอาทิตย์ข้าจะมาเอาคำตอบขอรับแต่เดี๋ยวก่อนด้วยเวลาแค่นี้พวกเราจะเรียกประชุมพลไม่ทันนั่นมันปัญหาของพวกแกไม่เกี่ยวกับท่านริมุรุถ้าไม่มีคำตอบให้ข้าในหนึ่งอาทิตย์ข้าจะมากวาดล้างพวกเจ้าเรื่องก็เป็นแบบนี้แหละขอรับส่วนเงื่อนไขของการสงบศึกคือต้องชดใช้เป็นเงินก็เลยเรียกไปหนึ่งหมื่นเหรียญทองดาราถ้าเทียบกับเงินญี่ปุ่นก็หมื่นล้านล้านเยนพี่เดียโบรก็ได้บอกว่าถึงจะให้ทางเลือกไปสามทางแต่คำตอบก็มีได้แค่ทางเดียวกองทัพศัตรูไม่มีแล้วตัดข้อสามทิ้งออกไปได้เลยส่วนการเป็นเมืองขึ้นพวกขุนนางไม่ยอมแน่ๆเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่การสงบศึกและชดใช้ด้วยเงินและเมื่อราชาต้องสละบัลลังก์ก็จะถูกพวกเอามีดจี้คอหอยและโยนความผิดใส่พระราชาก็มีแต่ต้องยอมจำนนและย้ายมาอยู่กับไอโยมหรือเป็นพวกเดียวกับเรานั่นเองเยี่ยมมากถ้าเกิดอะไรขึ้นก็รายงานมาได้เลยและตอนที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลงตัดมาที่โรงเรียนรับเลี้ยงเด็กบ้านะมันจะเป็นเช่นนั้นได้เยี่ยงไรเครเมนั้นตายหาคาที่ไปละเป็นเพราะว่าข้าวางแผนผิดพลาดเองไม่น่าไปดูถูกพวกจอมมารเลย ข้าเองก็มีส่วนในการวางแผนขอรับแต่การที่จะเอาชนะจอมมารวาเลนไทน์ที่สูสีกับท่านประธานได้เนี่ยเก่งฟุดๆข้าก็แค่ไปช้อนหน้ามันในคืนเดือนมืดที่พวกแวมไพร์อ่อนแอไอ้เคลแมนมันโง่อ่อนแอแต่ทำพยองพองตัวพี่อ้วนโมโหก็เลยซัดกระพุ้งแก้มไปทิ้งไอ้เบิร์กนี่เป็นคนจ้างไอ้พวกนี้นี่เองแต่ว่าตอนนี้งานเข้าแล้วพวกเราทุกอย่างที่เคยให้เคลแมนไปทั้งปราสาทกองทัพทรัพย์สินก็สูญสิ้นไปจนหมดและนี่คือประเด็นที่ทำให้พวกเราต้องมาประชุมฐานทัพที่ให้เคลแมนไปก็ถูกตีแตกในคืนเดียวก็ไอ้สลามเวนนั่นส่งลูกน้องไปไม่กี่คนล่อถล่มสเลเป็นโจมันนั้นวางแผนใช้สนามรบเป็นเหยื่อล่อและบุกถล่มฐานทัพสเลพวกเราก็เลยต้องมาประชุมวางแผนกันใหม่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อย่างการยึดครองโลกจะว่าไปไอ้สลามเวนนั่นชิงทุกอย่างไปจากเคลแมนคิดว่ามันต้องชดใช้ด้วยสิ่งใดให้ตายเหอะคิดแผนช่วยๆอีกแล้วสินะขอรับข้าก็แค่จะวางกับดักอะไรไว้สักหน่อยณจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสประเทศนี้มีองค์เทพีเป็นผู้ดูแลจึงเกิดความเท่าเทียมที่แท้จริงขึ้นมาได้แต่ว่าตัวจริงของเทพีก็คือจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์ศัตรูเพียงคนเดียวที่ข้าพ่ายแพ้ข้าจะพึ่งการดูแลของคนนั้นไปตลอดไม่ได้ข้าต้องพึ่งพลังของตัวเองและข้าก็ได้หามันเจอที่ที่จะทำให้ข้านั้นแข็งแกร่งขึ้นข้าได้เข้าร่วมกับศาสนาจักรทิสประจิมมาหนึ่งปีและสองปีขึ้นเป็นหัวหน้ากองอัศวินพอข้าได้ขึ้นตำแหน่งก็ได้กระจ่างว่าท่านพระสันตะปาปาก็คือแวมไพร์หรือเป็นฝาแฝดของจอมมารรอยวาเลนไทน์ข้าจึงได้เข้าห้ำหั่นและเอาชนะพวกมันไปจนได้แล้วก็ได้หน้าทิ่มรากมะเขือแต่ฉะนั้นเองเสียงดังเอะอะอะไรไปถึงห้องข้าพวกเจ้าทั้งสองข้าไม่อนุญาตให้ตายและทิ้งข้าไปเจ้าด้วยเช่นกันมนุษย์เอ๋ยเจ้าคิดว่าคุณธรรมคือการสยบมารร้ายงั้นสินะแล้วสิ่งที่ข้าทำอยู่นั้นชั่วร้ายหรือไม่จงฟื้นและคอยจับตาดูด้วยตัวของเจ้าเองซะข้าให้เวลาหนึ่งสัปดาห์เจ้าต้องผ่านการทดสอบของวันทั้งเจ็ดและเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะเป็นคู่มือให้เจ้าเองแต่ว่าข้านั้นก็ได้ผ่านการทดสอบและเข้าช้อนแกงกับลูมินัสจากนั้นก็ได้พ่ายแพ้และยอมจำนนแวมไพร์พวกของลูมินัสนั้นไม่ได้กินเลือดจนถึงขั้นฆ่ามนุษย์แค่กินนิดๆหน่อยๆพอให้ประทังชีวิตยิ่งระดับสูงยิ่งไม่จำเป็นต้องกินก็มีชีวิตไปชั่วนิรันดร์และยิ่งมนุษย์มีความสุขมากเท่าไหร่เลือดก็จะยิ่งแซ่บมากขึ้นเท่านั้นและการหืดกระหายดื่มเลือดจนคนตายถือเป็นข้อต้องห้ามเด็ดขาดขั้นร้ายแรงของลูมินัสจึงทำให้กฎระเบียบและคุณภาพชีวิตที่นี่ดีกว่าประเทศอื่นหลายขุมเพราะงั้นถึงตายข้าก็ต้องปกป้องท่านเอาไว้เมื่อคืนน้องชายข้าตายหาคาที่ไปละลอยได้เข้าร่วมวันพัวกิสในฐานะจอมมารไม่ใช่หรือท่านก็รู้นี่ว่าเมื่อคืนมีผู้บุกรุกมันนั้นได้สังหารรอยที่กำลังกลับลอยนั้นแข็งแกร่งพอที่จะใช้ชื่อจอมมารได้เลยซึ่งนั่นหมายความว่าไอตัวตลกนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าจอมมารอีกงั้นหรือเรื่องนั้นช่างมันเถอะมังกรคลั่งอย่างไวดูดูล่าฟื้นคืนชีพแต่ทว่าป่าจูรายังคงสงบสุขอยู่นั่นอาจจะเป็นเพราะสลามตัวนั้นที่รอดจากข้าไปได้แถมกองทัพฟานมุดก็ได้ล่มสลายอีกเป็นศัตรูที่รับมือได้ยากเหี้ยๆเลยล่ะทูตสวรรค์เริ่มเคลื่อนไหวแล้วงั้นเลยก็มันเล่นพัฒนาเมืองก้าวกระโดดซะขนาดนั้นแบบนี้ยุ่งยากขึ้นมาซะแล้วสิมหาพงไพรจูล่าที่ผงาดขึ้นมาเป็นภัยคุกคามการที่จะรับมือพวกฝั่งตะวันตกต้องรวมพลังกันแต่การที่มหาพงไพรจูล่าอยากเป็นพันธมิตรและอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะแต่ไอพ่อค้าเวนนั่นทางฝั่งตะวันตกตั้งใจหลอกข้างั้นหรือถ้างั้นการที่ข้าไม่ลบตัวตนของไอ้สลามเวนนั่นอาจจะคิดถูกแล้วก็ได้ ข้านั้นอยากให้ที่นั่นเป็นเมืองกั้นเราจากฝั่งตะวันออก แต่จะเป็นงั้นได้ก็มีแต่ต้องภาวนาให้มันรอดกลับมาจากวันพัวกิสซะก่อน ท่านรูมินัสกำลังจะกลับมา การที่รู้ว่าน้องชายเจ้าตายคงเจ็บปวดไปถึงลิ้นปี่ ตัดมาที่ปราสาทรอยตายแล้วงั้นสินะ ที่วันพัวกิสเป็นยังไงบ้างขอรับลูมินัสก็ได้เล่าให้พวกนี้ฟัง ตอนนี้เรื่องที่รอยตายนั้นขี้ประติ๋วไปเลย มังกรมารฟื้นคืนชีพ ริมุรุได้ถือกำเนิดเป็นจอมมารคนใหม่ พวกเราต้องหาวิธีรับมือแล้วแหละ เรื่องมังกรมารให้ข้าจัดการเอง เจ้านะแข็งแกร่งขึ้นเป็นกอง อย่างไอ้สลามเวนนั่นว่าไปอย่าง แต่ไปดูล่าเจ้าไม่มีทางเอาชนะมันได้ ตามนั้นแหละมันนั้นเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งเหี้ยๆระดับนั้นเลยล่ะ มันคือตัวตนของพลังแห่งธรรมชาติโดยแท้ คมดาบและพลังเวทไม่สามารถทำให้มันถลอกได้แม้แต่ปลายเล็บ การที่มันคลั่งอาละวาดทำให้โลกนั้นสั่นสะเทือน อย่าให้ข้าเสียเจ้าไปอีกคนเลยฮินาตะก็ได้คิดว่าการที่ข้าไม่ได้เจรจากับมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิด และยิ่งถ้านี่เป็นแผนของไอ้พ่อค้านั่นยิ่งบัดซบเหี้ยเลย หรือว่าพวกเราจะมีหนอนบ่อนไส้ เพราะงั้นสำหรับไอ้จอมมารสรามเราทำได้เพียงปล่อยมันไว้งั้นแน่แต่การที่พวกปีศาจพัฒนาเมืองอาจทำให้พวกทูตสวรรค์เคลื่อนไหวเร็วขึ้น การเป็นศัตรูกับจอมมารริมุรุและมังกรมารน่าจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเหี้ยๆเลย คิดแล้วยังไงก็ทำอะไรมันไม่ได้ แถมมันยังประกาศจุดยืนซะขนาดนั้น ไม่ว่าใครที่มาขวางข้าจะเป็นคนจอมมารหรือศาสนาจักรจะถือเป็นศัตรูกับข้า เพราะงั้นทำได้แค่เฝ้าดูมันไปก่อน แล้วก็ไปแจ้งกับเหล่าสาวกว่ามังกรวายุฟื้นคืนชีพแล้ว ส่วนไอ้สลามเวนนั่นตอนนี้ใช้เบนความสนใจจากประเทศทางตะวันตกได้ดีเลยล่ะ มันนั้นคงไม่โง่มาตั้งตัวเป็นศัตรูกับเราอยู่แล้ว ตัดมาที่ฟันมุดข้าตัดสินใจจะชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม เป็นเงินหนึ่งหมื่นทองดารา ไอ้พวกนี้แม่งมาคัดค้านกันใหญ่ ท่านจะยอมรับความพ่ายแพ้นี้งั้นหรือ อีกฝ่ายเป็นถึงมังกรวายุครั่ง ต่อให้หนีไปที่ไหนก็ตายหาคาที่อยู่ดี เพราะงั้นการเลือกชดใช้เป็นเงินและสละบัลลังก์นั้นดีที่สุดแล้วล่ะ ไม่เช่นนั้นอาณาจักรของพวกเราได้ล่มสลายแน่ๆ ขออนุญาตขอรับ เมื่อเช้าข้าได้รับจดหมายมาฉบับหนึ่ง เป็นคำแถลงจุดยืนของอาณาจักรเบอร์มุนว่าได้เข้าร่วมกับเทมเพลสเรียบร้อยแล้วฉันนั้นเองคือคือข้ามีรายงานเร่งด่วนปะปะปะปีศาจริมุรุที่คลองป่าจูล่าได้ประกาศตนขึ้นเป็นจอมมารแล้วขอรับไอ้พวกนี้ก็คิดว่าอาจจะดีก็ได้ให้พวกจอมมารคนอื่นๆจัดการขออภัยพะยะค่ะ จอมมารเคลแมนได้ถูกปีศาจริมุรุสังหารไปแล้วขอรับ แถมจอมมารเฟและคาริออนก็ยังสละตำแหน่งย้ายไปอยู่ใต้บัญชาของจอมมารมิลิม ได้ยินชัดหรือยังทุกท่านตัวตนที่อันตรายเหี้ยๆขนาดนั้นข้าขอสละบัลลังก์เดี๋ยวนี้เลย และขอเสนอให้เอ็ดเวิร์ดน้องชายข้าเป็นผู้สืบบัลลังก์แทน กระผมเห็นชอบกับเรื่องนี้ขอรับ ด้วยเหตุนี้ฟานมุดกับเทมเพลสจึงได้ทำสัญญาสงบศึก และตอนที่สองก็ได้ตัดจบลง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。